อ่ะ โอ้ เสร็จแล้วครับนี่ อ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็เดินตามเจ้า XCMG นะครับ ตอนนี้ก็รอแค่เทรลเลอร์จะมารับนะครับ โอ้ เดี๋ยวรอแค่เทรลเลอร์จะมารับแล้ว เดินตามตูดเจ้า XCMG ครับ เอ้า จอดนี่ก็ได้ ตอนนี้ก็จอดรอเทรลเลอร์ก่อนครับ หรือว่ายังไงเนี่ย โอ้ เดินไปเลยครับ ขึ้นเลย ขึ้นเลย โอ้โห เอา ตอนนี้ก็มาถึงที่จอดแล้วครับ จอดรอ เดี๋ยวจอดรอ ไปไหนนี่ อ้าว อ้าว โอ้ โอ้ น่าจะมีของที่ เอ้า เสี่ยหนึ่งทำอะไรครับผม ไปไหน ทำอะไรนี่ ทำอะไรครับ
ให้เขาขุดดินเล่น
โอ้ โอ้ นึกว่าจะกลับแล้ว
ไม่มีงานทำไง
อ๋อ
ขุดดินเล่น
เดี๋ยวเอาอะไรมาเส้นก่อนก็ได้อย่างนั้น
ไม่ได้อะ
<laughs> ไม่ได้เลยนี่ เขาจะย้ายกลับแล้ว
ไอ้รถยังไม่มาเลย
โอ้ โอ้
นู่นรถอยู่บ้านตะมุง โทรหาเขาเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวนึกว่าจะย้ายแล้วครับ เห็นไหม เห็นยัง
จักแล้ว
เออ
ขุดท่อ อันนี้ ท่อขี้
โอ้ เท่าไหร่ 1,500 1,500 แล้ว
ไหนวันนี้
เออ สองท่อนี่ใหญ่เลย
โอ้ อ่ะ ก่อนไปเดี๋ยว
ไว้นี่ ไว้
รับจ๊อบขุดท่อก่อนครับ
สองถังนะ ห้องน้ำนี่ ลกนี่ห้องน้ำ
โอ้ 1,500 ครับ
ครับผม ได้ครับ เดี๋ยว
แล้วก็
โอนไปแล้ว
โอ้
โอนจ่ายแล้ว
โอ้ โอนจ่ายกับใครครับ
โอนจ่ายกับใคร คุณเชิดชัย
โอ้ เถ้าแก่ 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 เอา เดี๋ยวฟ้าว อ่ะ ก่อนที่เราจะย้ายครับ นี่ ก็มารับจ๊อบนิดๆหน่อยๆ ก็เอาครับ พอได้ค่ากาแฟเอ็มร้อย นี่ เราจะขุดวางท่อนะครับ ท่อส้วมนะครับ นี่
บ้านเลยนี่
เอา เดี๋ยววัดก่อนครับ วัดก่อน เอาความลึกอยู่ที่เท่าไหร่
800
เอาอีกนิดนึง โอ้ โอ้ อันนี้จะเป็นท่อนะครับ จะใส่ท่อ ท่อส้วมนะครับ ก็จะทำการย้ายแล้วครับ พอยัง พอยัง
พอแล้ว พอแล้ว ต้องไปทางโน้นพอ
ตอนนี้ก็ทำให้เสมอแล้วครับ เสร็จแล้ว เราเข้าไปดูครับ โอเคครับผม เสร็จภารกิจแล้ว ตอนนี้ก็จะทำการย้าย ตอนนี้ต้องรอเทรลเลอร์ก่อน เพราะว่าเทรลเลอร์ยังมายังไม่ถึงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ทำการดับเครื่องแล้ว เดี๋ยวรอเทรลเลอร์ก่อนครับ โอ้ นี่ฮะ เสี่ยเพชรครับ เสี่ยเพชร ตรงนี้เราก็รับทีมงานเราครับ เป็นคนถมที่นะครับ ไปได้ไปเอาเทรลเลอร์แล้วพี่ใหม่ อยู่ไส
ตะมุ่ง
บ่ อันนั้นแนะนำสม พี่ใหม่ มันจักพันชั่วโมงเหรอ ตัวนี้
1,300
1,300 อันนี้จะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ส่วนพี่โม่ก็ พี่โม่ 130 นี่น่าจะประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะครับ โอ้ สะอาดนะครับนี่ คนขับดูแลอย่างดี อ่ะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ